ลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย จริงๆ ของมันต้องมีจริงๆ คือแบบ ตัวเดียวมันไม่พออะ ซื้อให้คนอื่นด้วยดีกว่า ไปซื้อเสื้อกัน สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามช้างอารีนากันแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้มาซื้อเสื้อบุรีรัมย์ 2021 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับการซื้อเสื้อ ในครั้งนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกับการซื้อเสื้อในยุคโควิดนะคะ เราเห็นรูปเสื้อมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยไหมตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะ โอ้โห รถโคตรเท่อะ รับส่งอะครับน้องๆ ใครไม่เปียกก็ว่าไปนะ เปียกแล้วเนี่ย วันนี้คนไม่เยอะนะทุกคน โอ้ย เยอะอยู่นะ ว่าไป ตอนนี้นะคะทุกคนคิวที่1ถึง10นะคะ ก็ได้เข้าไปแล้ว ต่อไปก็จะน่าจะเป็นเราแล้วแหละ นี่คิวที่16นะ นั่งรอประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆประมาณเนี้ย ไปสั่ง ก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ แต่แต่ละคนออเดอร์แน่นมาก แบบคนนึงซื้อ10ตัวอะไรเงี้ยโคตรสุด ไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็ นี่สวยมากเสื้อดี
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาสู่ตรงด้านในของช็อปแล้วนะคะรบกวนลูกค้านะคะวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่างตามจุด mark ที่เราเว้นมา
คนแล้วก็เข้ามาอยู่ในช็อปแล้วนะคะ ก็คือเสื้อนะคะ แบบสวยจริงทุกคนลายแบบไทยจัดเลยอ่ะ แบบดีมากดีดีแบบจริงๆนะทุกคน ดูมีสกินเบอร์พร้อม เฮ้ยสกินเป็นสีเนี่ยสกินเป็นสีเหมือนแบบ สีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ตาสโมสรเลยแบบสีแบบเหมือนกันเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน นี่ทุกคนลายคือสวยมากเอาจริง แล้วลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะ คือแบบเนี่ยสังเกตจากตรงเนี้ยนะ แล้วมาดูตรงนี้นะ แล้วมาดูตรงนี้นะ ลายไม่เหมือนกันนะคะทุกคน คือแบบ เท่จริงๆอ่ะ ดูสกรีนด้านหลังเป็นสีเนี้ย ดีจัด คือได้เสื้อตัวนี้ไปก็คือ มัน feel แบบคลาสสิกสุดๆอะถึงจะไม่ใช่แบบ ตำนานอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันเพิ่งออกใหม่แต่รู้สึกว่าคลาสสิกสุดๆจริงๆนะเพราะว่าลายแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยจริงๆถ้าทุกคนสังเกตอะ ของกิ่งนะคะทุกคนจะซื้อไซส์ M นะคะสำหรับคนที่ถามนะคะไม่มีใครถามหรอกตอนนี้ <laughs> เฮ้ยคือวันนี้นะคะคนไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็คือ1คนคือแบบซื้อแบบ10ตัวแบบออเดอร์แน่นมากเราอยากรับหิ้วนะเอาจริงแต่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะนั่นแหละไม่ทันแล้ว <laughs> ใครอยากฝากซื้อก็ลองทักมานะ <laughs> ว่าง ตอนนี้นะคะทุกคนกิ่งก็ซื้อเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือนี่อยู่นี่ เอ้ยของเราอะไซส์ M นะทุกคนจะมา แกะให้ดูนะคะ ว้าว ว้าว นี่นะคะทุกคนแกะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ มี อันนี้เหมือนเดิมกระดาษ นี่กระดาษ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้อีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน มีสติกเกอร์เหมือนเดิมนี่ คนเยอะจังทุกคนเอาจริงๆนะเราอยากซื้อหลายๆตัวมีใครจะฝากหิ้วไหมคือเราสั่งแบบมาแค่เนี้ยคือแบบมันดูน้อยอะคนอื่นเขามาสั่งเยอะมากเลยอะมันไม่โก้เลยเสียใจว่ะ ก็อยากเท่อะครับน้องๆมา พร้อมยังนี่นะคะทุกคนเสื้อนะคะเอ้ยฝั่งนี้ด้วย นี่นะคะทุกคนเป็นเสื้อนะคะคือลายสวยมากเอาจริงสวยแบบสวยไม่ไหวอะ นี่ ไซส์ M อ่ะฮะแล้วก็นี่มันจะมีอันนี้ นี่ มันจะมีเพิ่มสปอนเซอร์ด้วยทุกคน นี่สปอนเซอร์มาเพิ่มนะคะด้านล่างเนี่ย ก็ ทุกคนลายสวยจริงแต่ละตาแต่ละตัวเอ้ยแต่ละตัวนะคะทุกคนลายไม่เหมือนกันจริงๆนะสวยมาก ข้างในใกล้ๆนะคะ รับรีวิวเสื้อนี่ ของมันต้องมีปะแบบแสงอาจจะเข้านิดนึงแต่ไม่นิดละ <laughs> นี่ ทุกคนลายเสื้อสวยมากอยากให้เห็นอยากให้มีนะเอาจริงตรงมันต้องมีอ่ะ ทุกคนเสื้อสวยจริงเฮ้ยใส่เลยปะไปใส่เลยเนาะใส่แล้วก็ไปถ่ายรูปลงเฟซดีกว่าถ่ายแล้วไปถ่ายหน้ากระจกก็คือเราอ่ะจะรับหิ้วนะคะทุกคนแต่ก็นั่นแหละแต่ก็กลัวไม่มีคนซื้อด้วยแต่ก็อยากไปซ้ำรอยอะว่าเรากลับมาซื้ออีกนะแบบสนับสนุนของสโมสรอะไรเงี้ย ซื้อเยอะๆให้มันดูโกโก้ <laughs> ไม่ทุกคนเรา support จริงๆนะคือแบบไทยลีกแบบเลื่อนแข่งอีกแล้วอะแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะค่าใช้จ่ายในสโมสรก็เยอะไงเราก็ต้องแบบอุดหนุนสินค้าสโมสรนะคะทุกคนเป็นของที่ระลึก เราสะสมได้ด้วย ทุกคนสวยจริง คนที่ 16 ของโลกนะคะ ทุกคนที่ได้ซื้อเสื้อตัวนี้ เยโด โคตรเท่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วจะมาใส่ให้ดูนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องถ่ายเองคนเดียวนะคะป่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อกัน 1 2 3 ทุกคนเราอ่ะกลับมาพร้อมกับเราอ่ะกลับไปซื้ออีกรอบ กลับมาพร้อมกับออเดอร์รับหิ้วที่เราลงไปนะคะ ก็คือนี่ทุกคนเยอะมากแบบเยอะจริงๆนะอันเนี้ย แบบ คือแบบตอนแรกอ่ะก็รู้สึก fail ไงว่าแบบทำไมซื้อน้อยจังซื้อตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบอู้ คนเขาซื้อเยอะมากซื้อคนละ10 10ตัวนั่น3 คน 30 ตัวทุกคนคือแบบโอ้โหเราแบบ อยากมี moment นั้นบ้างแล้วก็เลยไปรับหิ้วเว้ย <laughs> แล้วสรุปก็คือมีคนมาสั่งนะคะทุกคนก็ฝากให้แม่กับป๋าหาออเดอร์ให้ด้วยเนาะ feel แบบว่างอะเนาะ คลิปก็จะทำเสื้อก็จะซื้อเสื้อก็จะรีวิวนะคะนี่เห็นไหม นี่นะคะทุกคนถือว่าระบบการจัดการอะไรการต่อคิวอะไรเงี้ยคือแบบดีมากๆแล้วก็พี่คนจัดคิวนะคะดูแลดีมากๆนะคะทุกคนพี่สองคนที่อยู่ข้างนอกคือแบบ ดูแลมากถามว่าร้อนไหมฉีดแอลกอฮอล์หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย เดินถามทุกคนเลยคือน่ารักมากๆนะทุกคนขอชมวันนี้ไม่กล้าชมต่อหน้า <laughs> เอ้ยแล้วก็เราอ่ะลงใส่เสื้อใหม่ไปซื้อใช่ปะ คือแบบ รู้สึกแบบรีบมากรีบจริง <laughs> ทุกคนสวยจริงๆนะอยากให้มีนะต้องไปซื้อกันนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะแล้วก็ใครอยากฝากกิ่งหิ้วนะคะทักมาได้เลยเดี๋ยวกิ่งไปซื้อให้นะ ก็ราคาตามป้ายนะคะทุกคน690แล้วก็ค่าส่ง30 บาทตัวต่อไปบวก5นะคะ เจอกันสำหรับใครที่ติดตาม IG กิ่งนะคะเดี๋ยวกิ่งส่งของให้วันนี้พอลงคลิปไปก็คือของส่งละจริงพรุ่งนี้มันก็อีก2 วันได้ ส่งของไม่เกิน2 วันถึงนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย แต่ผ้าคนใส่สบายจริงมันจะฟีลแบบ เนี่ยฟังเสียงผ้านะ ผ้าแหละ ฟีลเหมือน ผ้าขาวม้าแต่ผ้ามันดีกว่างงไหมแล้วก็ที่ไปงงเหมือนกันนะเราก็ไม่รู้ว่ามันคือผ้าอะไรแต่คือไม่รู้ข้อมูลด้วย แต่สปอนเซอร์เยอะๆต้องแขนนะ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้า